ญาติอาจารย์กันเองยังพูดกับอาจารย์แล้วอาจารย์พูดชอบพูดขวางชาวบ้านเขาก็ต้องขวางสิก็มันไม่ถูกก็ต้องขวางอาจจะเก็บไว้ทำหอกอะไรล่ะ มันไม่ถูกก็คือไม่ถูกมันถูกก็คือถูกต้องพูดตรงไปตรงมาจะมาพูดอ้อมค้อมกันทำไมไม่ได้คือไม่ได้ได้ก็คือได้ ก็มันเห็นอยู่ตรงหน้ามันไม่ได้มันจะไปบอกว่าได้ได้ยังว่าจะไปบอกว่าได้ได้ไงก็มันไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ไม่สนใจใครจะมากูจะพูดอย่างนี้แหละใครฟังได้ก็ฟังใครฟังไม่ได้ก็ออกไปไปฟังที่อื่น ไม่ยากนี่ ลอยอังคารจำเป็นไหมครับไม่จำเป็นแล้วแต่ลอยก็ได้ไม่ลอยก็ได้แล้วแต่เรา ใช่ก็คนจะเห็นก่อนจะเห็นถูกมันก็ต้องเห็นผิดมาก่อนไงมันไม่มีหรอกเห็นผิดเห็นถูกเห็นถูกมาตั้งแต่ตอนแรกไม่มีหรอก มันต้องเห็นถูกมาแล้ว เอ้ยมันต้องเห็นผิดมาก่อนมันจะเห็นถูกได้ ก่อนจะฉลาดก็ต้องโง่มาก่อนไงแต่คนที่มันไม่ยอมรับความโง่อะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่อะมันก็ฉลาดไม่ได้ไงเพราะมันไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่มันคิดว่าตัวเองฉลาดไงประเด็นน่ะ อาจารย์นี่กล้าด่าเลยตัวเองโง่เคยโง่มาก่อน ก็มันโง่จริงๆถึงได้ด่าตัวเองได้ว่าโง่ แต่ทุกวันนี้ไม่โง่แล้วนะ แต่ใครอยากจะโง่ต่อไปก็โง่ไปนะ ถ้ายังยอมรับตัวเองไม่ได้ไม่มีทางออกจากสิ่งนั้นได้ถ้าไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดมันก็จะทำผิดต่อไปแต่ถ้ายอมรับว่าตัวเองผิดเมื่อไหร่แล้วสำรวมระวังในการไม่ทำอีกมันก็จะพ้นจากความผิดได้ นั่นแหละเรียกว่าเจตนาในการพ้นกรรมสำรวมระวังในการไม่กลับไปทำอีก อริยบุคคลขั้นไหนบ้างที่ยังมีข้องอยู่ในกามราคะเพศสัมพันธ์ ก็โสดาบันสกทาคามี พ่อเสียไปแล้วทำบุญให้พ่อพ่อได้รับไหมคะต้องอยู่ภพภูมิไหนถึงจะได้รับคะ เปรต ถ้าไปเกิดเป็นเปรตเขาจะได้รับ โสดาบันเล่นสนุกเกอร์ได้ไหม ถ้าเล่นเพื่อการเขาเรียกอะไรนะเล่นแบบ อะไรอ่ะ เขาเรียกนะพนันอ่ะอันนี้ไม่ได้ โสดาบันจะไม่ไปทางอบายมุขอยู่แล้ว แต่ถ้าเล่นกันเป็นกีฬาเล่นกันสนุกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เป็นไร สาธุ มีครอบครัวไหมก็มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง แต่ถ้าหมายถึงเมียหมายถึงลูกเนี่ยไม่มี <coughs> เหมือนกับคนเห็นแก่ตัวเถียงด้วยก็คือไม่เคยชนะใช่ไม่ต้องไปเถียงเราเสียเวลาเถียง ถ้าเถียงแล้วอธิบายเหตุผลแล้วพยายามอธิบายแล้วเขาไม่ฟังวางอุเบกขาเลยคนที่วางคือเรา ไม่ต้องให้คนอื่นวาง โสดาบันยังเล่นหวยไหมไม่เล่นแล้วจ้าโสดาบันไม่เล่นหวยแล้ว หลายคนน่ะชอบพูดว่าโสดาบันเล่นหวยได้เพราะตัวมันเองมันเล่นไงมันพยายามพูดว่าตัวเองเป็นโสดาบันไงประเด็นน่ะ ไม่มีนะโสดาบันที่ไหนเล่นหวยมันเป็นอบายมุขมันเป็นทางการเสื่อมทรัพย์เสื่อมแห่งโภคะ เล่นได้ยังไง จำไว้นะอริยบุคคลจะไม่ลงสู่ทางเสื่อมอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าของที่เสื่อมจะไม่ไป สิ่งที่นำไปสู่ความเสื่อมอะเสื่อมอะไรก็ตามจะไม่ไปจะไม่ไปในทางนั้นโสดาบันจะเจริญขึ้นในทางเดียวไม่มีลง การกลับมาเกิดมาเป็นของโสดาบันถ้าเกิดมาแล้วไม่เจอพุทธเจ้าศาสนาจะเป็นไปได้ป่ะครับรู้อริยสัจสี่ยังไง เป็นไปไม่ได้นะยังไงเขาก็จะเกิดเขายังไงเขาก็เกิดทัน ยกเว้นเขาจะไปนิพพานในภพของเทวดามาแล้วแต่ไงว่าจะไปเกิดตรงไหนถ้าเกิดมันมนุษย์เจ็ดชาติอย่างเงี้ย ระหว่างมนุษย์กับเทวดาอย่างเงี้ยยังไงมันทันอยู่แล้วไง ตามอินทรีย์บารมีเขาเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะเกิดเป็นมนุษย์ หกชาติแต่ชาติสุดท้ายอาจจะเกิดเป็นเทวดาแล้วไปนิพพานในภพนั้นก็ได้มันก็ไม่แน่ มาแล้วแต่อินทรีย์ของโสดาบัน ความสุขคืออะไรตอนนี้หนูร้องไห้ทุกวันอยู่คนเดียวบนโลกค่ะไม่มีความสุข ที่บอกว่าสุขสุขนั่นก็เรียกว่าทุกข์ จะทุกข์ก็ตามจะสุขก็ตามจะไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามทั้งหมดนี้เรียกว่าทุกข์เพราะเวทนาเป็นทุกข์ ไม่มีสุข แต่มันอยู่ที่เราจะอยู่กับความทุกข์นั้นยังไงแค่นั้นเอง แม่ให้ผมบวชแต่ผมไม่อยากบวชผมจะบาปไหมไม่บาปจ้า ถ้าอ่านหนังสือพุทธวจนะต้องอ่านเล่มไหนก่อนเล่มไหนก่อนก็ได้ อยากได้บุญสะสมบุญถือว่าเป็นกิเลสไหม ไม่ มันเป็นฝ่ายกุศลไงแม้มันเป็นความอยากตัณหาก็จริงแต่เป็นตัณหาฝ่ายกุศลไงให้เจริญมากๆแต่ตัณหาฝ่ายอกุศลอย่าไปเจริญ หลายคนมันเข้าใจผิดว่าเฮ้ยตัณหาอยากไปวัดก็ผิดนะอยากภาวนาก็ผิดนะ รอดไม่ได้หรอกยังมีอัตตาตัวตนอยู่เข้าใจผิดแล้วมึงไม่อยากมึงจะอยากได้ยังมึงไม่อยากมึงจะสำเร็จได้ยังมึงต้องอยากก่อนสิ ก็มึงมีขันธ์ห้ามันก็ต้องอยากมันยังมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังมันก็อยาก มึงยังถอนไม่ได้เนี่ยมึงจะไม่อยากเมื่อไหร่มึงเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่มึงก็ไม่อยากเมื่อนั้นอ่ะ คำถามคือเป็นหรือยังยังถ้ายังไม่เป็นยังต้องอยากอยู่ไหมก็ยังต้องอยากอยู่ก็ยังมีอุปทานอยู่อ่ะ ไม่ใช่ไปนั่งบังคับตัวเองอย่าอยากนะอย่าอยากนะไม่ใช่ วิธีการคือยังไงเมื่ออยากก็รู้ว่าอยากแล้วทำยังไงละทิ้งความอยากนั้นมีสติรู้ตัว ถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้ของในสิ่งนั้นจำเป็นต้องรู้ในสิ่งนั้นจำเป็นต้องซื้อในสิ่งนั้นจำเป็นต้องเอาสิ่งนั้นมาใช้ก็ใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่าเข้าไปหลงติดในมัน อย่าไปจมในบ่วงสิอย่าไปนอนเนื่อง สาธุอนุโมทนาผมนั่งทำโคมไฟถวายวัดผมจะได้บุญแบบไหนครับก็เป็นการให้ทาน เราเกิดมาลืมชาติที่แล้วโสดาบันจะจำความเข้าใจความเป็นจริงในได้รับ โสดาบันลืมหมดทุกอย่างแต่โสดาบันจะไม่ลืมคืออริยสัจ คำว่าไม่ลืมหมายความว่ามันจ้าอยู่ในใจเขา เขารู้เห็นแทงตลอดในอริยสัจเขามีญาณอย่างรู้แล้ว ยังไงเขาก็ระลึกได้ถ้าระลึกไม่ได้ก็จะมีคนมาบอกเขา มาได้ยินได้ฟังทำให้เขาระลึกได้ โสดาบันไม่ต้องกลัวยังไงก็ไม่ตกต่ำไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่รอดไม่ต้องไปคิดแทนเลย เราตัดเรื่องความสงสัยตรงนั้นไปได้เลยไม่ต้องไปสงสัยเสียเวลา ปฏิบัติให้ถึงโสดาบันคือจบโสดาบันยังไงก็ไม่มีเหตุมีปัจจัยในการที่จะลืมไม่ลืม ยังไงก็ปรินิพพานแน่นอนเราตัดเรื่องความสงสัยตรงนั้นทิ้งไปเลยเสียเวลา รู้ว่าอย่างเดียวว่าโสดาบันนิพพานแน่นอน การบวชพระเวลา นอวนรอบโบสถ์เขาห้ามแฟนถือหมอนโอ้ไม่มีอ่ะไม่มีการวนทั้งนั้นอ่ะ เรื่องการวนรอบโบสถ์อะไรก็ไม่มีไม่ต้องวนก็ได้ไม่ต้องถือก็ได้ เลิกทิ้งความเชื่อพวกนี้ไปเลย ขายน้ำพริกตอนไหนคะน่าจะเดือนหน้านะ กำลังเก็บตังค์อยู่ ตังค์ยังไม่พอ นะ สารพัดค่าใช้จ่ายผู้จะจ่ายประกันรถไปเดี๋ยวต้องหาวันไปต่อพรบภาษีต่อเนี่ย เก็บตังค์ก่อน จ่ายประกันกับพรบภาษีนี่ก็เป็นหมื่นนะ เดี๋ยวเก็บตังค์นิดนึงเดี๋ยวจะไปซื้อของมาขายต่อเพราะว่าของมันยังจมอยู่ไง มันยังขายไปได้ไม่หมดมันยังขายไปได้ไม่เยอะ เกิดมาเหมือนตัวคนเดียวมีญาติพี่น้องเหมือนไม่มีกรรมใดใครคะ ก็กรรมเราไง คนเล่นของเดี๋ยวนี้มีจริงไหมมันไม่มีจริงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว กระดูกพ่อแม่จำเป็นต้องเก็บไว้ไหมคะไม่จำเป็นอ่ะนะ หมอดูทักนามสกุลผมติดเตียงทุกคน ต้องตอบไงครับ แล้วมันมีคนติดเตียงไหมล่ะ มันมีหรือยังล่ะ โคตรเง่าสักการะเราติดเตียงไหมล่ะอาจารย์ก็เห็นเขาก็ติดเตียงนะ ติดเตียงคือติดยังไงอะติดกี่ปีติดเพราะเป็นอะไรอะติดเพราะแก่อายุ90ติดเตียงมันก็ไม่แปลกนะที่คนอายุ90จะติดเตียงอะ มันเป็นไปตามสภาพนะ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอ่ะ บวชจิตคืออะไรมันไม่มีหรอกบวชจิตเขาไปแต่งกันเองไปแต่งกันอะไรก็ไม่รู้ อาจารย์ก็ยังไม่เข้าใจกันอีกคำว่าบวชจิตหมายความว่าอะไร ไม่แจ้งเตือนหรอกเพราะว่าอาจารย์ปักตะกร้าวันที่อาจารย์ปักตะกร้ามันจะไม่ค่อยแจ้งเตือนมันจะแจ้งบางคนไม่แจ้งบางคนโดยมากจะไม่แจ้ง คนมาเลยน้อยไง แต่ถ้าวันไหนอาจารย์ไม่ปักตะกร้าก็1,000 กว่าคน อธิบายคำว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นเหตุให้สิ้นกรรมยกตัวอย่างการปฏิบัติตัวอย่างอริยมรรคมีองค์8ไง กรรมไม่ดำไม่ขาวคือมรรค8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี้คือกรรมไม่ดำไม่ขาว ย่อเหลือ3วิธีการปฏิบัติคืออะไรรักษาศีล รักษาทำสมาธิพิจารณาให้ควรปัญญา3อย่าง2อย่างคืออะไรสมถะวิปัสสนา อย่างเดียวคืออะไรอานาปานสติ ใช้อานาปานสติเป็นองค์ประกอบของอริยมรรคมีองค์8นี้คือกรรมไม่ดำไม่ขาวนี้คือวิธีการปฏิบัติ เพื่อนผมมันบอกว่ามีคนปั่นมัน หมายถึงคุยข้างหู มันปรุงแต่ง ขอดู 2XL หน่อยครับไม่มีให้ดูนะเราไปดูตารางไซส์ในตะกร้าเลย 2XL แต่ถ้าเราตัวใหญ่ เราดูแล้วว่า 2XL เนี่ย สมมุติเราคำนวณอกสมมุตินะ 2XL อกมันเท่าไหร่วะ52สมมุตินะอาจารย์จำไม่ได้ แต่เราวัดออกมาเนี่ยอกเราแค่50อันเนี้ยใส่ 2XL ได้ แต่ถ้าเรา อก52เสื้อ 2XL 52พอดีเป๊ะอันนี้ใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าในตารางอ่ะมันตัดเล็กกว่า ของจริงมันต้องบวกไซส์มันต้องใส่ 3XL แล้ว โสดาบันไม่ได้เกิดอีกหนึ่งรอบใช่ไหมครับมันแล้วแต่ระดับของโสดาบัน ถ้าโสดาบันระดับสัตตกตุปรมะก็เกิดอีก7ไม่เกิน7ถ้าโกลังโกละก็ไม่เกิน3 2บ้าง3บ้างแล้วแต่ ถ้าเอกพีชีชาติเดียว แล้วแต่ ระดับของโสดาบัน เห็นพระยืนซื้อหมูปิ้งข้าวเหนียวฉันเองผิดมาอันนี้ผิดนะพระซื้อของเองไม่ได้ซื้อของฉันเองก็ไม่ได้ สั่งอาหารฉันเองก็ไม่ได้ เลือกอาหารก็ไม่ได้ มันบอกว่าไม่ได้บ้ามันได้ยินเสียงก็ใช่ไงมันปรุงแต่งไอ้เสียงตัวนี้แหละที่คิดว่าได้ยินเนี่ย มันเป็นการปรุงแต่งมันเป็นโมหะเป็นความหลงไง อย่าไปสนใจอย่าไปทำตามเสียงนะ อาจารย์นี่เคยได้ยินมาก่อนนะทำไมจะไม่เคยได้ยินล่ะ เมื่อก่อนก็ทำตามสั่งให้ทำอะไรกูทำหมด หลงผิดอ่ะ ไปไหว้เขาคิชฌกูฏจะดีจริงไหมครับ ดีจริงของเราคือดีเรื่องอะไรเช่น ถ้าเราไปแล้วจิตเป็นกุศลมันก็ดีแหละ เป็นบุญเป็นกุศลแต่ถ้าไปแล้วบอกว่าชีวิตจะร่ำรวยจะประสบความอันนี้ไม่จริงอะนะ โสดาบันแต่ระดับวัดจากอะไรอินทรีย์ไงสติ วัดจากสติ วัดจากความเพียรเนี่ย เนี่ยการวัด การทำบุญสร้างโบสถ์โดยมอบเงินให้กับพระ จะได้บุญหรือไม่ครับเห็นเขาว่าพระรับเงินไม่ได้พระรับเงินได้ มันชอบไปพูดกันว่าพระรับเงินไม่ได้พระรับได้แต่ต้องรับผ่านไวยาวัจกรไม่ใช่ไปรับเองถ้ารับเองอะรับไม่ได้ ต้องรับผ่านไวยาวัจกร แต่ถามว่าเราอะให้ไปแม้พระจะรับเองก็ตามเราได้ไหมเราได้บุญอยู่แล้วเพราะไม่เกี่ยวกับเราคนที่ผิดคือพระไม่ใช่เรา การเจริญอานาปานสติช่วยระงับเวทนา ได้จริงไหมครับ มันก็ได้แหละแต่มันไม่ได้ได้ตลอดหรอกมันได้สลับบาง มันต้องดูเหตุปัจจัยด้วยว่าเขาได้นะเขารู้อานาปานสติแต่เขารู้ระดับไหนล่ะมันต้องได้ฌานไง ถ้าไม่ได้ฌานสี่มันระงับไม่ลงหรอกมันยากอาการเจ็บปวดอ่ะ1 2 3นี่ถูลู่ถูกังบอกเลยมันแค่มีสติตั้งมั่นแต่กำลังมันไม่ได้ถึงขนาดว่าจะระงับความเจ็บปวดได้ มันอาจจะเอาสติไปจดจ่ออยู่กับตรงใดตรงหนึ่ง เล็กๆน้อยๆแต่ถามว่ายังรู้สึกไหมมันก็ยังรู้สึกแต่อาจจะสามารถควบคุมได้มากกว่าคนปกติทั่วไปที่ไม่มีฌาน อย่างเงี้ยอาจจะเจ็บปวดน้อยกว่าแต่สุดท้ายก็ยังต้องพึ่งยาอยู่ดีแต่ถ้าได้ฌานสี่เนี่ยระงับได้เลย ระงับได้แม้แต่ผ่าเนี่ยผ่าตัดอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ยาชาก็ได้ แต่ออกมาก็ยังเจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะมันแค่อยู่ในระหว่างสมาธิแค่นั้นเองไม่เจ็บแต่ออกจากฌานก็ยังเจ็บเหมือนเดิมนะ คำถามคือจะสามารถเข้าฌานได้ตลอดไหมล่ะมันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องออกมากินข้าวกินน้ำมาขี้มาเยี่ยวใช่ไหมล่ะสุดท้ายมันก็เจ็บอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องพึ่งยา พระอุปคุตยังมีชีวิตอยู่จริงไหมครับ ไม่มีนะมันจะมีเรื่องอะไรล่ะ พระขับรถหรือไปเดินห้างผิดไหมครับผิดนะ จริงๆขับรถนะไม่ผิดหรอกแต่ไปเดินห้างเนี่ยผิดแต่ขับรถเนี่ยไม่ควรไปขับในที่ที่มันแบบควรจะขับในวัดอย่างเงี้ยไม่ผิดไม่ใช่ขับไปไหนเรื่อยเปื่อยอย่างงี้ไม่ได้นะ แล้วมันบอกว่ามีคนทำของใส่อาการปวดหัวทำงานไม่ได้เลยนอนไม่หลับโอ้มันปรุงแต่งเองแล้วอย่างเงี้ย ตัวมันปรุงแต่งแล้วมันมโนเพ้อพบแล้วคิดว่าใครทำอะไรอันตรายแก่มันเนี่ย กำลังมโนไปแล้วแล้วก็หลอนแล้วก็หลอกตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดไปอย่างนั้นไง ถ้าไปเที่ยวกับคิชกูฏ แต่คิดว่าไปท่องเที่ยวฝึกความอดทนด้วยการเดินแบบนี้ได้ ตาซ้ายกระตุกเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรอะนะ ได้ฌานเป็นไงก็ได้สมาธินะได้ฌาน นิวรณ์ห้าดับนะ หลวงปู่มั่นเคยอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าหรอครับหลวงปู่มั่นเคยอธิษฐานเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ท่านตั้งเจตนาไว้ท่านบำเพ็ญบารมีมาเป็นพระปัจเจก แต่ถอนแล้วไม่เป็น มีวิธีคุมความโกรธไหมครับเมตตาไงฝึกเจริญเมตตาเยอะๆมีสติรู้ตัวเยอะๆ นึกถึงพระเวียดนามที่เผาตัวเองเลยครับอยู่ในสมาธิไม่ดิ้นจนสิ้นใจ มีเพศสัมพันธ์บาปไหมมันก็ไม่ได้บาปอยู่ในศีลดิ ไปสนามหลวงมายังครับไม่ได้ไปอะนะ ออกไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุอยู่แล้วไม่ได้ไปอาจารย์ไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบคนเยอะ ภาวนาอยู่บ้านดีกว่า แนะนำการแผ่เมตตาและการกรวดน้ำ ไม่มีการกรวดน้ำตัดออกไปเลยกรวดก็ได้ไม่กรวดก็ได้การแผ่เมตตาก็ปรุงแต่งจิตให้เกิดความเมตตาเป็นอารมณ์แล้วแผ่ออกไปไม่มีประมาณ นั่นคือลักษณะของการเจริญเมตตา ปรุงแต่งจิตให้เกิดอารมณ์ของความเมตตาอย่าไปเกิดอกุศลนะในขณะนั้นนะพูดง่ายๆคือตัดการพยาบาทเบียดเบียนออกให้หมด แล้วเอาใครก็ได้มาเป็นอารมณ์ของความเมตตาแล้วเจริญออกไปแผ่ออกไปปรารถนาให้เขาดียังไงให้เขาดีไปในเวนั้น หมอผ่าตัดคนไข้บาปไหมครับ ไม่บาปดิมันเป็นการรักษามันจะบาปเรื่องอะไรล่ะ ถ้าโดนเพื่อนแกล้งต้องทำยังไงครับ ถ้าโดนเพื่อนแกล้งต้องทำยังไงทำใจ เด็กเนาะมันโดนแกล้งเป็นเรื่องปกติ ผมฝึกสมาธิด้วยการไปนั่งมองกับอาจารย์ใหญ่2 ชั่วโมงนิ่งเลย การทำเสน่ห์ให้คนรักคนหลงมีจริงไหมไม่มี ปวดแขนปวดขาให้หลวงพ่อทำพิธีปัดเป่าจะหายไหมครับหาหมอเถอะ กูว่าหลวงพ่อก็ยังไม่รอดนะก็ยังโอดโอยอยู่อะกูว่า ไปหาหมอเถอะ น้ำมนต์หาอะไรช่วยหายปวดหัวเข่าได้ หลวงพ่อยังเดินกระหยอกกระแยกกระหยอกกระแยกละอาบน้ำมนต์ให้พวกมึงอยู่เลยนะ มึงว่าหายไหมล่ะกูถามแค่เนี้ย หลวงพ่อเดินใช้ไม้เท้าค้ำยันอยู่เลยพวกมึงไปอาบน้ำบอกว่าแก้อาการปวดขาปวดแข้งกูก็งงเหมือนกัน ทำไมตอนกลางคืนเวลาได้ยินเสียงอะไรห้ามร้องทักครับโอ้มันจะทักก็ทักไปเถอะไม่มีใครว่าหรอกมันแล้วแต่เรา ตั้งแต่นั่งสมาธินานหลายปีไม่เห็นอะไรเลยแต่ที่แปลกคือนิสัยตัวเองเปลี่ยนแย่ๆดีขึ้นกับไม่ต้องไปเห็นอะไรหรอกนั่งสมาธิให้เห็นตัวเองนี่แหละ ถ้าเปลี่ยนสันดานได้แสดงว่ามาถูกทาง ร่างทรงไม่มีอะนะ โดนแกล้งควรวางอุเบกขาใช่ไหมใช่แต่ถ้าเราทำอะไรได้เช่นแกล้งแก่ครูแก่อาจารย์มัน ตามเหตุว่าเราต้องเอาตัวรอดอ่ะ อย่าไปทำตัวอ่อนแอเกินจนเขาต้องมารังแกเรา แต่ก็ไม่ใช่ว่าไปทำตัวขึงขังเกินจนไปสร้างเรื่องสร้างราวให้เกิดแก่ตนเองอย่างเงี้ย กฎหมายการุญยฆาตบาปไหมครับ การุญยฆาตหมายถึงทำลายชีวิตคนเหรอรักษาด้วยการทำลายอันนี้ผิดนะไม่ได้ หมายถึงว่าเต็มใจตายใช่ไหม ไม่ได้นะ เราต้องยึดหลักว่ากายนี้ไม่ใช่เรา จิ้งจกทักมีจริงไหมมีจิ้งจกทักก็มีจริงแต่คนเชื่อ อันเนี้ย ปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับจิ้งจกทักเพราะจิ้งจกมันก็ร้องไปตามปกติ แต่คนเชื่อเนี่ยปัญหาอยู่ที่คนเชื่อ ขับรถไปเจอคนกินเลี้ยงไปถึงที่แล้วไม่มีอะไร เกิดจากอะไร ฮะ ไม่เข้าใจอะไรวะงง ที่หมอปลาทำอยู่ทุกวันนี้คือไม่จริงใช่ไหมครับ ไม่จริงเรื่องอะไรอ่ะจริงเรื่องอะไรเช่น เอาไปทำเป็นเรื่องแต่งเติมขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ มันก็มีผสมกันสองส่วน ส่วนที่เป็นพุทธวจนะก็มีส่วนที่เป็นอรรถกถาจารย์ก็มีเขาเอาพุทธวจนะมาอธิบายขยายความเพิ่มไง เพราะฉะนั้นถ้าขยายอยู่ในบริบทของธรรมะพุทธเจ้าก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าขยายขัดแย้งอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ก็ไม่ควรฟัง ไม่ควรอ่าน ทำบุญแบบไหนได้ผลเร็วที่สุด ทำบุญทุกอย่างได้บุญหมดผลเร็วของเราหมายความว่าอะไรอ่ะ คำว่าเร็วของเราคือเร็วอะไรไม่เข้าใจคำว่าเร็วเพราะแต่ละคนคำว่าได้ผลเร็วคือเอาผลไปทำอะไรอ่ะเราต้องการผลอะไรจากการทำบุญถ้าเราทำบุญอย่างหวังผลก็มีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะมันหวังผลไง หมายถึงป่วยหมากแค่มะเร็ง ไม่สามารถรักษาให้หายได้ แล้วเต็มใจทำการุญยฆาตไม่ได้ก็เป็นการทำลายชีวิตตัวเอง ในขณะที่กำลังจะตายมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเกิดจิตอกุศลไง ตายไปในขณะนั้นมันจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยก็ได้เพราะเราตั้งสติไม่ได้ ปล่อยให้ตายตามปกติเพราะนั่นก็เรียกว่าปานทำปาณาติบาตเพราะกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่มีอะไรเป็นเราเราจึงไม่มีสิทธิ์อนุญาตให้ตัวเองตาย มันต้องเป็นไปตามกรรม ถ้าเราอนุญาตให้ตัวเองตายแล้วหมอมาทำก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ปาณาติบาตทั้งคู่มีวิบากกรรมทั้งคู่ แกงคั่วหอยแกงคั่วหอยจุ๊บหอยขม สามารถทำถวายพระได้ไหมก็ได้แต่เราต้องไม่ฆ่าสัตว์ไงถ้าเราฆ่าหอย ก็ทำปาณาติบาตการทำบุญนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย คนที่เป็นคนประหารนักโทษบาปไหมครับบาปสิ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุของปาณาติบาตบาปหมด พระเจ้ามีบัญญัติไว้ด้วยเนี่ยที่พวกเป็นพวกนักพวกประหารเนี่ยพวกนี้ไปเกิดเป็นเปรตก็มี ตามหลักพุทธเจ้าและมีเพียงธรรมวินัยครับวินัยปิฎกสุตตันตปิฎก ใช่ก็ใช่ไง ก็ถูกต้องแล้ว ความอิจฉาแก้อย่างไรคะทางธรรม ก็ไม่ต้องไปอิจฉาดิจะไปแก้ทำไมอ่ะไม่ต้องอิจฉาไงจะไปอิจฉาทำไมล่ะก็วางเฉยไปสิ ผู้มีอำนาจเหนือเราคือพ่อแม่ใช่ไหมครับแต่ที่ทำงานนี่คือแบบว่า อะไรวะไม่เข้าใจ สาธุ อย่าไปทำลายชีวิตตัวเองนะมันซ้ำเติมตัวเองอย่างหนักหน่วงนะบอกให้นะ เสื้อใหม่มาแล้วใช่มาหลายวันแล้ว แนะนำวิธีนั่งสมาธิหน่อยครับรู้ลมหายใจเข้าออกมีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกนั้น ซื้อรถป้ายแดงให้หลวงพ่อทำพิธีเจิมรถสมควรของส่งไหมไม่สมควรนะ ไปเจิมทำไมรถมันก็แค่รถจะไปเจิมมันทำไมล่ะ รถก็รถอาจารย์เห็นวิ่งดิ้นเลนดิ้นรนจะเป็นจะตาย มันก็รถแล้วมึงไปเป็นหนี้กันมามึงดีใจอะไรกันนักหนากูถามแค่เนี้ย ถอยรถป้ายแดงมาผ่อนกี่เดือนล่ะอ๋อผ่อน10 ปี ผ่อน7 ปี มึงดีใจที่มึงได้เป็นหนี้ อุ้ยดิ้นรนกันไปเจิมกันจะหมดหนี้เร็วๆอุ้ยนี่3 เดือนต่อมาโดนยึด ในกรณีคนที่ส่งไม่ไหว ส่งไหวก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยเจิมมามันก็ไม่ได้ช่วยมึงรอดพ้นจากการเป็นหนี้ได้หรอก ใช่ไหมล่ะมึงเจิมมันกันมามึงก็ไม่สามารถรอดพ้นจาก การผ่อนรถไม่หมดได้หรอก มันจะรอดหาอะไรอ่ะ เพื่อนอาจารย์นี่ซื้อรถมาป้ายแดงนี่ถอยออกมาเจิมโอ้โหวัดชื่อดังไปเจอมาโดนยึด ยังไม่ผ่านปีนึงมันโดนยึดแล้วไม่ไหว เตือนแล้วไม่ฟัง รถกูนี่ซื้อมานี่ ไม่ต้องให้ใครเจิมเลยไม่มีการเจิมอะไรรถอาจารย์ไม่เคยเจิมแม้แต่รอยเจิมเดียวก็ไม่เคย รอด ไม่โดนยึด ผ่อนหมด ไปจบเรียบร้อยจบก่อนที่จะหมดงวดด้วยซ้ำ โปะไปงวดสุดท้ายน่ะ โปะไปเป็นแสนนั่นน่ะ มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับความเพียรมันเกี่ยวกับเงินที่เรามีมันเกี่ยวกับความสามารถในการหาเงินมาจ่ายหนี้จ่ายสิน มันไม่เกี่ยวกับการเจิม เจิมทำไมกันมันเพ้อเจ้อ รู้ลมหรือบริกรรมพุทโธดีครับก็แล้วแต่เราอ่ะมันได้หมดอ่ะ ขอให้เรามีสติจดจ่อลงที่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเราปล่อยปลาชนิดไหนเราห้ามกินปลาชนิดนั้นใช่ไหมครับไม่เกี่ยวจะกินได้หมดแต่เราอย่าไปฆ่า ถามเพื่อความรู้แจ้งเรานำสัตว์มาเลี้ยงเป็นการเบียดเบียนสัตว์หรือเปล่าคะเอาแน่นอนสิ มันอยู่ที่ว่าเราเบียดเบียนมันยังไงเช่นเราเอานกมามันเอาเราซื้อมันมาเราเอามาขังเบียดเบียนไหมล่ะมันอยากจะบินไปไหนก็บินไปไม่ได้เราก็บังคับมันไว้ในกรงอย่างเงี้ย เบียดเบียนไหมเบียดเบียน แต่ในความเบียดเบียนนั้นมันมีความเมตตาด้วยไหมล่ะมันก็มีความเมตตาด้วยมันก็มีทั้งบุญกุศลมันก็มีทั้งอกุศลมัน ผสมปนเปกันไปไง ผมตอนผ่าตัดบายพาสหัวใจก่อนเข้าห้องผ่าตัดทำหัวใจทำสมาธิกินยา ก่อนวางยาว่าหากไม่ฟื้นขอนิพพานถูกไหมครับไม่ต้องไปขอนิพพานหรอกนิพพานมันไม่ได้ไปด้วยการ อ้อนวอนการขอเราต้องมีสติรู้อยู่กับลมหายใจหรือมีสติในการพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ จนหลับไป อันเนี้ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มันก่อกุศลตัวนั้นแล้วมันจะพิจารณาไปจนเราตายถ้าตายนะ แล้วเราจะสามารถที่จะเข้าสู่กระแสของ อริยบุคคลได้ รถผมนี่จะผ่อนหมดไปก่อน อันนี้อยู่ที่เหตุปัจจัยแล้วเนี่ย บ้านอาจารย์พื้นฐานรวยไหมไม่รวยอ่ะพื้นฐานว่าอาจารย์ค่อนข้างลำบากแต่ไม่ได้ลำบากลำบนมากมาย ลำบากแบบปานกลาง คำว่าลำบากหมายความว่า พ่อแม่อาจารย์ลำบากแต่พวกอาจารย์ไม่ลำบาก เพราะพ่อแม่อาจารย์ลำบากลำบนเป็นหนี้เป็นสินในการที่จะ เลี้ยงดูลูกให้ดีอย่างเงี้ย ลำบาก สาธุ เราเลี้ยงไก่ไข่บาปไหม มันก็มีส่วนของอกุศลอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับผิดศีลอย่างเงี้ยอยู่นี่แหละจากบ้านเกิดอาจารย์ที่นี่แหละหนองจอกนี่แหละ โคตรเง่าสักการะอาจารย์อยู่ที่นี่หมดอยู่หนองจอกกันหมดเลยไม่มีที่อื่นต้นกำเนิดอยู่ที่นี่เลยหนองจอก ปู่ย่าตายายเครือเถาเหล่ากออยู่นี่หมดสาวไปตรงไหนก็เจออยู่ที่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ในละแวกเดียวกันหมดเนี่ย คนไม่มีศาสนาก่อนตายจิตจะไปไหนคะ ก็ไปเหมือนกันนี่แหละห้าคติที่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเหมือนกันมันไม่เกี่ยวกับมีศาสนาไม่มีศาสนา มันธรรมชาติเดียวกัน ทำความดีไม่ได้ทำความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสมุทัยนิโรธมรรค ที่บ้านจิ้งจกเยอะขึ้น ขี้เยอะมากไล่มันยังไงมันก็ให้ไม่ให้เบียดเบียนมันครับ หรือวางอุเบกขาก็ไม่ได้ไปสนใจมันบ้านอาจารย์นี่จิ้งจกนี่ยังกับทีมฟุตบอล มีทีมฟุตบอลประมาณ10 ทีม20 ทีมอ่ะวิ่งกันเต็มบ้านไปหมดอ่ะ ยิ่งตัวไหนมีไฟเนี่ยโอ้โหอภิมหา จิ้งจก ก็ช่างมันอยู่ในบ้านก็มีอยู่ในบ้านก็วิ่งกันคึกคักคึกคัก ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจมันก็ไม่ได้เบียดเบียนกับเราอ่ะเราก็ไม่ได้ไปต้องไปเบียดเบียนกับมัน อย่างเวลาอาจารย์จัดบ้านล่าสุดเนี่ยที่รื้อโซฟาออกมาน่ะขี้จิ้งจกก็เต็มใต้โซฟาเลยเวลามันกวาดมีเกี้ยตามผนังอ่ะ มันเกาะตามผนังเนี่ยต้องเอาผ้ามาลูบแล้วก็ถู กวาดไปแล้วก็ถูใหม่ วิธีการง่ายๆคือเราต้องหาอะไรมาปิดในบ้านเราอย่าให้มีร่องอย่าให้มีช่อง แล้วรอที่มันมีอยู่ในบ้านอ่ะรอมันตายให้หมด ตามเหตุตามปัจจัยแล้วมันก็จะไม่มีอีกไง